เรามาดูเรื่องราวของดารานักแสดงกันดีกว่าค่ะสำหรับดารานักแสดงพิธีกรในวันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนรู้จักกันอย่างดีแล้วค่ะหนุ่มที่แจ้งเกิดมาจากการประกวดต่อมาก็เป็นนักร้องนักแสดงการประกวดของหนุ่มอารมณ์ดีเป็นดารานักแสดงที่โลดแล่นในวงการมาพอสมควรค่ะบุคคลคนนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศสุดยอดนักล่าฝันจากรายการ True Academy Fantasia ในซีซั่นที่ 3 ปัจจุบันเขาก็มีผลงานแสดงอย่างมากมายแล้วค่ะในด้านของกีฬาเขาก็ไม่ธรรมดาใจรักในกีฬามอเตอร์สปอร์ตเป็นนักแข่งรถอาชีพสังกัดทีมอินไซด์โดยเข้าร่วมการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบนั่นเองค่ะได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขัน Australasian Safari 2012 เป็นสุดยอดนักแข่งรถยนต์ Cross Country รายการสุดยิ่งใหญ่จากความร่วมมือของสองทวีประหว่างออสเตรเลียและเอเชียเปิดใจกันนิดนึงกับเรื่องราวล่าสุดของเขาหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลควงคุณแม่น้อยมาเปิดใจถึงวีรกรรมสมัยเด็กสุดแสบถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาลพร้อมเล่าเหตุการณ์สุดพีคเกือบตัดแม่ตัดลูกเพราะว่าผู้หญิงแล้วล่ะค่ะแม่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดมากๆจะเป็นยังไงเรามาชมไปพร้อมๆกันค่ะ